ประหลาดมาก คือใช้ทางปาดครั้งแรกแล้วแบบ ตัวเหลืองมือเหลืองซอกเล็บเหลืองใครทำเล็บนะบอกเลยจมูกเล็บเหลือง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 ติดติด Let it go Let it go
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยนะคะ มันก็ใกล้ที่จะเมษาแล้วนะจ๊ะ เป็น summer แบบร้อนกรุ่บเลยนะคะ
ร้อนกรุ่บเลยนะครับ
แต่ว่าปลาย summer เนี่ยก็พูดถึงการโชว์ผิว โชว์โป๊การไปเที่ยวอะไรใดๆ วันนี้ตาก็เลยมาแนะนำ item จำพวกแบบว่ามาสเอยสครับเอยสำหรับการดูแลผิว summer นี้ ผิวเราต้องปังรวบรวมมาหลายแบรนด์ไม่ว่าจะมีทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์เทศมาหมดเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรให้น่าตำกันบ้าง ชิ้นแรกนะคะที่จะพูดถึงเป็นตัวนี้นะคะของ Fresh นะคะวิตามิน Nectar ซึ่งตัวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ตาใช้เป็นตัวเซรั่มของเขาซึ่งใช้ดีมากนะคะ แต่ราคาก็ปังอยู่นะ <laughs> ว่าไป แล้วพอใช้เซรั่มใช้ดีมากแต่ก็เลยซื้อตัวนี้มา ตัวนี้จะเป็นแบบว่า Face Mask นะคะ เป็นแบบ booster แล้วมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเจลเจลหยุ่นหยุ่นเนื้อเหมือนแบบน้ำตาลปี๊บที่ละลายแล้วนิดนึงเนื้อเขาเนี่ยนะคะ แต่ว่าเวลาทาแล้วเนี่ยมันจะเหมือนแบบควักเป็นเนื้อเนื้อมันจะไม่ได้เป็นเจลหรือว่ามันไม่ได้เป็นครีมเป็นเนื้อที่ประหลาดมากตาใช้แล้วแบบ ประหลาดอะเหมือนหมูสับอะแบบประหลาดมาก เวลาควักขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาจะมีเนื้อส้ม คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อส้มไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไร แต่ว่ามันจะเป็นเนื้อผลไม้นะคะ เวลาทาลงบนหน้าเป็น feeling ที่ประหลาดมากรู้สึกฉันไม่เคยเอาเนื้อหมูสับมาทาหน้าอะไรแบบมันเป็นก้อนๆมันจะเหลวก็ไม่เหลว มันจะเป็นก้อนก็ไม่เป็นก้อนเหมือนหมูที่สับละเอียดอะประหลาดมากคือใช้ทางปาดครั้งแรกแล้วแบบ แต่ว่ากลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นแบบผลไม้ผลไม้หน่อยๆแต่จะเป็นเหมือนผลไม้หลายๆอย่างมารวมกัน มันจะไม่เชิงผลไม้แบบหอมๆนะคะ มันเป็นเหมือนแบบเละๆเทะๆมารวมกัน แต่ว่าตัวนี้ใช้ดีอะว่าไป ถึงแม้ว่า texture เขาจะเหมือนหมูสับใดๆนะคะ เวลาทาลงไปแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งไว้บนหน้าสักแป๊บหนึ่งจำไม่ได้ว่าต้องทิ้งกี่นาที แต่ส่วนตัวจะทิ้งประมาณ 5 นาที 10 นาที แล้วเราก็ล้างออกล้างหน้าออกนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำให้ผิวแบบว่าดูใสขึ้นดูเปล่งปลั่ง เพราะว่าเขาเป็น booster ด้วยหมายความว่าเขาจะช่วยเข้าบำรุงได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะคะ แต่ตารู้สึกว่าข้อเสียก็คือเรื่องเนื้อที่มันแบบหยุบหยุบหนุบหนุบยังไงก็ไม่รู้อะแล้วเวลาล้างออกก็แอบล้างยากตรงที่ด้วยความมันเป็นก้อนใช่ไหม ถ้าพูดง่ายๆอย่างพวกอะไรที่เป็นครีมเป็นมาร์คเป็นสครับที่เราหมักทิ้งไว้อะมันก็จะล้างออกยากอยู่แล้ว เพราะว่าหลังจากที่มันแบบทิ้งไว้มันจะแห้งนิดนึง แต่ตัวเนี้ยยิ่งล้างออกยากด้วยมันเป็นก้อนๆเป็นแบบเป็นเนื้อผลไม้จริงๆอะเวลาเราเอามือปาดออกปุ๊บบางทีมันออกไม่หมด หรือว่าบางครั้งไอตาจะใช้สำลีนะคะสำลีแผ่นไปชุบน้ำนิดนึงแล้วก็เช็ดออก มันก็ไม่หมดคือมันต้องใช้เวลาในการเช็ดออกประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้าใครแบบว่าอุ้ยฉันจะใช้แบบ เครื่องล้างหน้ามันถูออกเลยก็ไม่ได้อีกเพราะว่าไอ้ก้อนเนื้อผลไม้เนี่ยก็จะไปติดที่แปรงเครื่องล้างหน้าคือแบบงงไปหมดสกปรกไปหมดใช้ยากไปหมดแต่ตัวนี้ผลลัพธ์คือปังมากชอบมากคือแบบว่าหลังเช็ดออกมาแล้ว เฮ้ยหน้าใสอะหน้าดูเปล่งปลั่งดีมากเหมาะกับวันที่แบบว่าเราเหนื่อยๆโทรมๆนอนน้อยทำงานเหนื่อยแล้วเนี่ยเวลาเราทาลงบนหน้าถึงแม้ว่าเนื้อ texture มันจะเหี้ยไปหน่อยนะคะแต่ว่ามันจะมีความเย็นๆบนหน้ามันก็จะสดชื่นอันนี้ตาชอบนะคะชอบแบบว่าหลังการใช้แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะอย่างว่าแหละเป็นแบบแบรนด์แบบ counter brand น่ะเนาะถ้าใคร counter brand ไม่ไหวไอตาก็มีเป็นแบรนด์ไทยมาแนะนำนะจ๊ะตัวนี้แบรนด์ไทยชื่อเก๋ๆว่า Lady Lamduan นะจ๊ะตัวนี้เนี่ยเขาเป็นทั้งสครับแล้วก็เป็นทั้งมาสก์เลยสำหรับใครที่ไม่อยากจะไปแบบทำสองอย่างวันนี้ฉันอยากจะมาสก์หน้าเอ๊ะดีไหมหรือว่าฉันอยากจะสครับดีเอ๊ะหรือว่าวันนี้จะสครับหรือว่าจะมาสก์ดีคือมันแบบว่าบางครั้งเราไม่สามารถทำได้หลายอย่างในวันเดียวเพราะว่าเรามีเวลาที่แบบว่าจำกัดจำเขี่ยแต่ว่าตัวนี้มันจะง่ายตรงที่เขาเป็นทั้งมาสก์แล้วก็สครับในตัววิธีใช้เนี่ยนะคะพอเราบีบออกมาปุ๊บเราทาให้ทั่วหน้าแล้วเราก็มาสก์ทิ้งไว้สักแค่ 2-3 นาทีพอแล้วเสร็จแล้วเราก็สามารถสครับหลังจากนั้นได้พอหลังจากที่เรามาทิ้งไว้อะนะมันจะแห้งลงนิดนึงนะคะแต่ว่าเนื้อตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบแห้งๆที่แบบว่าเวลาขยับหน้าเราก็จะร่วงกราว Let it go Let it go แบบนั้นไม่ใช่มันจะมีความเกาะหน้าได้ดีแต่ชอบตรงนี้เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่าชอบมาร์กหน้าทิ้งไว้แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ถ้าเกิดเป็นพวกโคลนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยร่วงกาวเลอะเดินไปไหนเนี่ยไหลตามทางนึกว่าทำอะไรทำ track ไว้ในป่าเหมือนเวลาเดินในป่าต้องบีขนมปังทิ้งไว้เป็นเส้นทางเดินไม่ใช่นะคะอันนี้เนี่ยพอเรามาทิ้งไว้เสร็จปุ๊บเราเอาน้ำมาพรมๆบนหน้านิดนึงแล้วเราก็นวดสครับได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลยนะคะตัวเนื้อสครับเนี่ยนะคะทำมาจากมะขามอ่อนสดเลยทีเดียวนะคะเราก็นวดทั้งหน้าได้เลยนะจ๊ะก็เรียกว่ามันก็รวบเลยในตัวเดียวมันก็ได้ทั้ง2อย่างทั้งสครับทั้งมาสก์เลยค่ะอย่างมะขามเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นสมุนไพรที่เอาไว้ดูแลผิวพรรณของคนไทยมาตั้งนานแล้วเนาะจริงๆอ่ะสมุนไพรไทยเราอะมีดีเยอะมากไม่ใช่แค่มะขามนะคะอย่างตัวนี้เนี่ยเขาก็มีสารสกัดจากธรรมชาติถึง10อย่างเลยจ้าช่วยให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสเรียบเนียนรูขุมขนเนี่ยดูดีมากเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะพอเราสครับเสร็จแล้วเราล้างออกเนี่ยผิวเนี่ยจะนุ่มทันทีเลยหลังใช้ชอบมากๆเลยนะคะผิวมันดูแบบว่ามันดูนุ่มมันดูฟูอะไรเงี้ยพอเราสครับหน้าเนาะมันก็จะเหมาะกับการบำรุงหน้าในขั้นตอนต่อไปแต่ว่าของ Lady Lamduan เนี่ยไม่ได้ปังแค่ตัวนี้นะคะแล้วเขายังมีอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์ชอบขอหยิบมาพูดหน่อยตัวนี้เนี่ยจะเป็น One Step Total Cleansing Gel นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เอาไว้ล้างหน้าอย่างเดียวแต่ว่าสามารถล้างเครื่องสำอางได้ด้วยคือเนื้อเขาเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเจลนะคะเวลาเราบีบออกมาอย่างแบบเราหน้าเต็มอย่างนี้เนาะเราถอดขนตาเอาไปแล้วเราบีบเจลมาแล้วเราก็นวดบนผิวหน้าได้เลยตัวเจลเนี่ยเขาจะทำการดูดดักจับเครื่องสำอางเนี่ยให้หลุดออกมานั่นเองนะคะเหมือนบางคนชอบใช้ Oil ล้างหน้าบางคนชอบใช้ balm ล้างหน้าอันนี้จะคล้ายกันแต่เป็นเนื้อเจลข้อดีของเนื้อเจลก็คือ 1 ไม่ไหลเท่า oil งงไหมคือเวลาเราใช้ oil บางทีแม่งไหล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  ไหลติ่งติ่งติ่งไปแล้วแต่อันนี้เนื้อเจลมันจะมีความอยู่ตัวนิดนึงนะคะแต่ว่ามันก็จะไม่แข็งมากมันก็จะนวดได้เต็มที่แต่แนะนำนะถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้ cleansing อะไรที่ใช้วิธีในการนวดบนหน้านะใจต้องถึงเว้ย <laughs> เอาดีๆคือใจต้องถึงเพราะว่าพวกแบบอย่าง cleansing gel แบบเนี้ยล้างได้สะอาดจริงนะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเรานวดได้ทั่วถึงจริงหรือเปล่าบางที เงี้ย ซอกจมูกเงี้ยซอกจมูกหรือว่าแม้กระทั่งตรงนี้ใต้จมูกตรงนี้ชอบเผลอลืมประจำนะคะเราก็ต้องนวดให้หมดหรือว่าขอบหน้าอะไรเงี้ยตาเตอนวดได้หมดเลยนะคะหลับตาให้สนิทแล้วก็นวดทับเข้าไปเลยนะคะแต่ถ้าเราใจไม่ถึงแล้วเฮ้เฮ้เฮ้เอ้าเข้าตาแล้วแสบแล้วไม่ได้อันนี้เป็นประสบการณ์จากดิฉันเองนะคะดิฉันชอบใช้พวก oil หรือว่า balm ใดๆเวลานวดเรานวดไปเลยหลับตาให้สนิทคิ้วเขานวดได้หมดนวดให้หมดนะบางคนใหญ่ตา contour เยอะใช่ไหมตีนผมเนี่ยลูกผมอะมีแต่เศษ contour นวดให้หมดนะคะพอนวดหมดเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาน้ำขึ้นมาล้างนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยล้างทั้งเครื่องสำอางได้แล้วก็ล้างหน้าไปเลยใน step เดียวเขาก็เลยเรียกว่า one step total นั่นเองค่ะทั้งล้างเครื่องสำอางทั้งล้างหน้าเลย
ถ้าแต่งหน้าไปถึงคอคะต้องนวดไปถึงคอ
<laughs> ก็นวดไปเลย ใครที่ลง BB ที่ตัวก็นวดตัวนะคะใครที่ชอบลงมาปิดรักแร้นวดนวดนวดทั้งตัวเลยเรียกว่าอาบน้ำ <laughs> เรียกว่าอาบน้ำเลยเนี่ยหลอดหนึ่งก็จะได้เอาจริงๆจะได้เกิดแบบพิตตี้อะไรเงี้ยทาคอทาหน้าอกอะไรเงี้ยก็นวดนะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะล้างแต่หน้าแล้วเราลืมล้างบริเวณแบบช่วงตัวอะไรเงี้ยเนาะมันก็ต้องล้างเพราะว่าการที่มันมีแบบเศษสิ่งสกปรกหรือว่าเศษเครื่องสำอางติดอยู่เวลาเราทาโลชั่นลงไปมันก็ทับถมทับถมแล้วมันก็อาจจะทำให้บำรุงผิวได้ไม่ล้ำลึกพอนั่นเองค่ะตัวนี้นะคะตัวเจลเนี่ยเขาทำมาจาก micellar จากน้ำตาลแล้วก็แบรนด์นี้เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องสารสกัดจากธรรมชาตินะคะเขามีสารสกัดจากธรรมชาติถึง8ชนิดเลยทีเดียวหลังล้างเนี่ยผิวก็จะนุ่มชุ่มชื่นดีไม่เอียดไม่แห้งตึงไม่มันนะคะก็ล้างได้สะอาดหมดจดมากๆเป็นตัวที่ตาอยากจะหยิบมาเพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีเจลอะไรที่มันล้างได้แบบทีเดียวทั้งเครื่องสำอางทั้งหน้าอะไรทีเดียวแต่ว่ามันสะดวกดีนะคะอันนี้ก็ส่วนตัวนี้ก็เป็นของ Lady Lamduan จ้าแบรนด์ไทยเผื่อว่าใครไปต่อกับเคาน์เตอร์แบรนด์ไม่ไหวก็แบรนด์ไทยก็ดีนะคะต่อไปนะคะไอตาขอพูดถึงผิวกายกันหน่อยนะจ๊ะซัมเมอร์นี้ผิวกายต้องปังอ่ะตัวนี้ก่อนเลยนะคะนี่ตัวนี้นะคะเขาค้อภูทะเลนะคะเป็น body scrub มะขามนะคะตัวนี้ที่เขาทำร่วมกับพี่สายป่านเนาะก็เป็นแบบตัวที่ขายในวัตสันมายาวนานแล้วก็ขายดีตลอดไอตาก็ใช้มาหลายหลอดแล้วนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นแบบทำมาจากมะขามแล้วเนื้อเขาจะเข้มข้นมาก มะขามแบบแน่นๆเน้นๆบีบออกมาเป็นมะขามแบบครีมๆเน้นๆเลยทีเดียว จริงๆเวลาใช้อ่ะบีบออกมาไม่ต้องเยอะนะคะออกมานิดนึงแล้วตัวเราก็แบบเวลาเราอาบน้ำมาตัวเราก็จะเปียกๆอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็สครับลงบนผิวได้เลยใครที่มีปัญหาผิวไม่สม่ำเสมอแบบว่าผิวบางส่วนดำบางส่วนขาวอ่ะอย่างไอตาก็เป็นเนาะไปเที่ยวทะเลเนี่ยแขนดำเลยจ้าแต่ว่าช่วงคอช่วงหน้าอกอะไรเงี้ยก็จะขาวกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็สครับได้ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสด้วยนะคะอย่างมะขามเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันเขาก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสนั่นเองแต่ว่าข้อเสียของตัวนี้ก็คือแพ็กเกจใช้ยากมากแม่อยากให้เปลี่ยนนะไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นกระปุกหรืออะไรก็ตามคือไม่เปลี่ยนแพ็กเกจก็ต้องเปลี่ยนให้เนื้อมันแบบนิ่มกว่านี้นิดนึงคือนี้นะเปิดออกมาบีบ นี่บีบจนตดจะแตกบีบจนแบบ บีบจนเหนื่อยนะคะคือถ้าซื้อมาแรกๆอาจจะบีบออกพอได้พอนานๆไปพอมันเหลือไม่เยอะในหลอดบีบไม่ออกบีบเหนื่อยบีบจนรู้สึกว่า ทำไมกูต้องลำบากขนาดนี้ในการสครับผิว <laughs> ก็อยากจะให้ทางแบรนด์แบบว่า ได้รับ feedback ในตรงนี้นิดนึงนะคะแต่ก็ไม่รู้หรอกในเรื่องของแบบว่าการบีบออกยากเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนในทางไหนไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นวัสดุของหลอดหรือว่าเปลี่ยน ลักษณะของแพ็กเกจหรือว่าเปลี่ยนเนื้อให้มันลื่นขึ้นอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็แจ้งกันไว้ใน feedback ในฐานะที่แต่ก็เป็นคนใช้จริงแต่ว่าไอตาชอบ ในความที่เขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะแล้วเนื้อมันเข้มข้นมากจริงๆแต่ก็คงด้วยว่าเนื้อมันเข้มข้นมากมันก็เลยบีบออกมายากหรือเปล่าถ้าเกิดใครใช้ตัวนี้แล้วเป็นยังไงบีบแล้วตดแตกเหมือนกันไหม <laughs> คอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้เลยนะจ๊ะ ชิ้นถัดไปนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบรนด์ Pixi นั่นเองอาจจะเคยเห็นกันใน Sephora นะคะตัวนี้มีขายใน Sephora แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้ราคาก็ไม่ได้สูงแบบว่าเคาน์เตอร์แบรนด์แพงๆขนาดนั้นนะคะแต่ว่าราคาก็จะประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ได้ถูกมากแต่ก็ไม่ได้แพงมากตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Hydrating Milky Peel นะคะถึงแม้ว่าชื่อเขาจะเป็น Peel แต่ว่าจริงๆเขาไม่ได้เป็นแบบว่าสำหรับทาแล้วลอกออกไปบนหน้าตอนแรกแต่ก็นึกว่าเป็นแบบนั้น <laughs> แต่ก็เลยเอามาลองดูแต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะเป็นเนื้อแบบเหมือนนมๆหน่อยแต่ไม่ใช่น้ำนมมันจะเป็นเนื้อที่มันข้นๆแล้วก็มีแบบเป็นก้อนๆนิดนึงนะคะวิธีใช้ของตัวนี้ก็คือทาลงไปให้ทั่วแล้วก็พอกทิ้งไว้บนหน้า 2-3 นาทีนะคะเสร็จแล้วก็สามารถนวดต่อได้นะคะก็คือทั้งพอกแล้วก็ทั้งสครับได้ตัวนี้เนี่ยสามารถสครับออกได้แล้วมันก็จะทำให้เหมือนแบบว่าขัดไม่เชิงว่าขัดแบบรุนแรงขนาดนั้นเหมือนว่าสครับเอาสิ่งสกปรกออกจากผิวหน้าออกได้นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่แบบลอกแบบเป็นเจลเอามาแบบนั้นเพราะว่าคนไทยเราเนาะเวลาเราเห็นคำว่า peel อะไรเงี้ยเราก็จะแบบอ๋อมันเป็นแบบเหมือนไข่ไก่ขาวอ่ะทาแล้วก็ลอกออกจริงๆไม่ใช่นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนนวดได้แล้วก็สครับแล้วมันก็จะออกมาเป็น เป็นขนเป็นก้อนๆเป็นแบบว่าเป็นเส้นๆออกมาอะไรเงี้ยช่วยสครับเอาสิ่งสกปรกออกจากผิวได้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตาเป็นคนผิวมันไอตาก็ใช้ได้นะคะคือผิวทุกสภาพผิวเนี่ยต้องเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวแต่ว่าไอตาก็จะไม่ได้ใช้ได้ทุกวันอะไรเงี้ยนะคะสามารถเลือกใช้ได้ช่วงนี้แบบก่อนนอนใช่เติมความชุ่มชื่นอยากจะสครับนิดนึงมานิดนึงแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจถ้าเกิดอยากให้ผิวแบบชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะตัวที่2นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสครับผิวกายของลาลินเหมือนกันนะคะตัวนี้แบรนด์ออกเสียงว่าอะไรพี่เมย์ลาลินไหม
ลาลิน
ลาลินใช่ไหมเป็นแบรนด์น่ารักน่ารักนะคะซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขาก็จะเน้นพวกแบบสมุนไพรจากธรรมชาติเหมือนกันไม่เชิงสมุนไพรสารสกัดจากธรรมชาติแล้วมันก็จะมีแบบหลายรุ่นมากสมมติอย่างตัวเนี้ยเป็น body scrub เขาก็จะมี body scrub เป็นสูตรนั้นสูตรนี้สูตรนั้นสูตรนี้เยอะมากอย่างตัวนี้ที่อาจารย์หยิบมาให้ดูจะเป็นจินเซ็งก็คือขิงนั่นเองนะคะ
โสม
เอ้า จินเซ็งคือไม่ใช่ขิงเหรอ
โสม ginger
และขิงคืออะไร โสมค่ะ จินเซ็งคือโสมนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นจินเซ็งก็คือโสมนั่นเองนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ตาได้มาใหม่นะคะตารู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์ไทยที่มันน่ารักน่ารักดีแล้วก็ได้หลอดใหญ่ในราคาที่โอเคมากนะคะพอได้ลองแล้วเนี่ยเนื้อเนี่ยมีความนุ่มประมาณหนึ่งเนื้อจะไม่ได้แน่นตึบมากนะถ้าเทียบกับตัวเขาค้อภูทะเลตัวนั้นจะค่อนข้างตึบแต่คือทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียอย่างตัวแน่นตึบก็คือเราบีบออกมาใช้ไม่ต้องเยอะแล้วก็ผสมกับน้ำมันก็จะใช้ได้นานแต่อย่างเนื้อแน่นตึบมันก็จะบีบออกจากหลอดยากแต่ตัวนี้บีบออกจากหลอดง่ายไม่ถึงกับว่ามันเหลวแล้วมันไหลเลอะเทอะนะคะแล้วก็พอบีบออกมาเนี่ยตรงส่วนที่เป็นเม็ดเม็ดสครับเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเม็ดนะคะมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นเนื้อของสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆมันจะเป็นเนื้อขลอกแขลงนิดนึงมันจะไม่ได้เป็นเนื้อเป็นเม็ดที่เท่ากันเป๊ะๆๆเหมือนพวกสครับแบบที่เป็นสครับที่เขาทำอ่ะแต่อันนี้มันเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะแล้วไอ้ตาชอบบางที่มันมีกลิ่นหอมมันอ่อนด้วยตัวนี้ใช้ง่ายถึงแม้ว่าผิวจะเปียกไม่เปียกก็สครับได้แต่จริงๆแล้วเวลาเราสครับผิวเนี่ยแนะนำว่าให้ตัวเราเนี้ยเปียกนิดหน่อยเนาะถ้าเกิดมันไม่เปียกเลยแล้วมันเป็นแห้งๆเวลาสครับไปมันอาจจะฝืดๆแล้วมันอาจจะระคายเคืองต่อผิวได้แต่ว่าตัวนี้ก็สครับได้ง่ายดีเป็นแบรนด์ที่ตารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยแมสนะแต่ก็มีหลายๆรีวิวที่แบบว่าคนเขาใช้ของหลายๆอย่างแล้วเขาก็รีวิวกันแต่ก็รู้สึกว่าน่ารักดีอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักแบรนด์นี้กันมากขึ้นค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็เป็นสครับผิวเหมือนกันนะคะตัวนี้ของแบรนด์แจ่มจ้าเป็นแบรนด์เล็กๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นจริงๆแจ่มเนี่ยเขาเป็นร้านสปาไอตาเนี่ยมีโอกาสได้ไปใช้บริการแล้วเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีแบบอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาสปามันต้องปิดใช่ไหมแล้วลูกค้าเนี่ยอยากสครับผิวมากลูกค้าก็เลยบอกว่าทำเนื้อสครับที่ใช้ในร้านสปาออกมาขายสิฉันอยากซื้อเขาก็เลยทำออกมาขายจริงๆนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยหลักๆส่วนผสมจะเป็นขมิ้นเลยนะคะคือไม่ต้องบอกก็รู้เปิดมาก็คือ เหลืองอ่อยเลยจ้าขมิ้นเลยจ้า เนื้อสครับเนี่ยจะมีเนื้อที่ค่อนข้างละเอียดถ้าเทียบว่าเป็นพวกแบบสครับจากธรรมชาติเพราะปกติสครับจากธรรมชาติบางทีมันจะเป็นกากของมะกรูดกากของนั่นของนี่แต่อันเนี้ยคือหลักๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีก้อนที่เป็นก้อนใหญ่ๆจะเป็นเนื้อที่แบบค่อนข้างละเอียดจากขมิ้นแต่ว่าข้อเสียของการสครับผิวด้วยส่วนผสมหลักที่เป็นขมิ้นนะก็คือเหลืองค่ะตัวเหลืองมือเหลืองซอกเล็บเหลืองใครทำเล็บนะบอกเลยจมูกเล็บเหลือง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 ติดติดถ้าเกิดมีผ้าขนหนูเหลืองเหลือง เตอะเลอะเตียงเพราะฉะนั้นแนะนำว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดเราใช้สครับเสร็จแล้วนะคะล้างตัวให้สะอาดต้องย้ำเลยนะทุกซอกทุกมุมเอาให้แบบหมดไม่เหลือเหลืองใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะไปเอาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดตัวเหลืองเลยนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดล้างไม่หมดมันก็จะเป็นคราบแต่ว่าตัวนี้ตารู้สึกว่าขัดแล้วผิวเนียนดีผิวรู้สึกว่านุ่มดีนะจ๊ะอันนี้ก็แนะนำกันไว้ไอ้เรื่องเหลืองๆเนี่ยก็ไม่ว่าใครเอาไปใช้ก็น่าจะเจอกับสิ่งแบบนี้กันไอตาก็เลยบอกไว้ก่อนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์เล็กๆที่เขาทำขายที่สปาของเขานะแต่ว่าเราก็สั่งออนไลน์ได้อะไรเงี้ยเผื่อใครสนใจก็ไปสั่งกันได้นะคะขัดแล้วผิวนุ่มดีค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นหมวดสครับหมวดมาสก์ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าแล้วก็ผิวกายตาเอารวบรวมมากันจริงๆนะมีอีกหลายแบรนด์ที่ตามีโอกาสได้ลองนะคะอาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างอะไรไงแต่ว่าทั้งหมดที่รวบรวมมาในวันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ถูกใจเป็นตัวที่ใช้ตลอดแล้วก็ชอบก็เลยเอามาเมาท์มอยกันว่าจะราคาหลักร้อยหลักพันของไทยของเทศเอามาหมดเนาะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะถูกจริตกับตัวไหนจะตามจะโดนป้ายยาตัวไหนก็แล้วแต่เลยใครใช้ตัวไหนอยู่แล้วบ้างนะคะหรือว่าตัวไหนที่ตายังไม่เคยรีวิวยังไม่เคยใช้แนะนำกันได้นะคะคอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้เลยก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะซัมเมอร์แล้วใครมีทริปไปไหนก็ขอให้สวยผิวสวยเปล่งประกายแบบว่าเอ้ยออกไปเที่ยวแล้วสนุกสนานกันเนาะก่อนไปอย่าลืมกด subscribe ช่องของไอตาแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะบางทีกดสั่นกระดิ่งแล้วก็ยังไม่เห็นวิดีโอเด้งเพราะฉะนั้นกดสั่นไว้ก่อนนะคะก็แต่ว่าถ้าเกิดแบบเอ๊ะทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นวิดีโอไอตาเด้งเลยลองเข้ามาดูใน channel ได้เลยนะคะเพราะว่าไอตาอัพคลิปตลอดมีเทคนิคความสวยความงามเยอะแยะมากมายอ่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.